ครับพอจับรอกตัวนี้ก็นึกถึงงานกิจกรรมชิ้นหนึ่งครับที่จัดขึ้นโดย Daiwa by Rapala ครับ งานนั้นนี่ก็คือใครซื้อรอก Steez รุ่น Namiki Model เนี่ยนะครับก็จะคัด สุ่มเอา ผู้โชคดีนะครับไปร่วมกิจกรรมที่เรียกว่า Master Class ซึ่ง Master Class นี้เป็นการ ประกบตัวระหว่างโปรนามิกิกับนักตกปลาชาวไทยครับไปดูซิว่าโปรนามิกิให้อะไรกับนักตกปลาไทยเอาไว้บ้างครับ ในวันนี้นะครับเป็นการ ทำกิจกรรม Master Class ของผู้ที่ซื้อรอก Steez Namiki Model ไป Master Class วันนี้มีโปรนามิกินะครับมาจับแบบตัวต่อตัวดูรายละเอียดกันได้เลยครับ แจ็คครับ
ครับ
วันนี้เป็นกิจกรรม Master Class by Rapala เนี่ยคือยังไงครับ
จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ นานแล้วนะเป็นแนวคิดที่นานแล้ว
ครับผม
ซึ่งต้องยอมรับว่านักตกปลาบ้านเราชื่นชอบคุณนามิกินะครับ
อืม
มันก็เลยเซตโปรแกรมนี้ขึ้นมาเป็น
ครับ
master class ที่เขาไปได้
อืม
เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนี้มานะครับ
โอ้โหเขาแน่นอนที่สุดแล้วครับ
ดังนั้นเนี่ยผมมองเห็นว่าบุคคลคนนี้ มีเทคนิคในการตกปลาเนี่ยชั้นสูง
ครับ อืม
ต้องใช้คำว่าชั้นสูงเลย
ใช่ครับ
เขาจะมีทุกๆอย่างทุกๆ action ที่ บ้านเรายังไม่รู้
ครับ
ดังนั้นจึงเซตโปรแกรมนี้ขึ้นมา
อืม
นั่นก็คือร่วมกับสินค้า Daiwa
ครับ
นะครับ ก่อนที่จะมาเป็น 5 ท่านนี้ได้เนี่ย
อืม
บุคคลเหล่านี้ต้องมีการเรียนรู้ต้องติดตามโฆษณาข่าวสารของเรา
ครับ โอ้ครับ
นะครับ ประมาณว่า เซตโปรแกรมขึ้นนี้ขึ้นมาที่บอกว่าซื้อรอก
อืมครับ ครับ
ได้หมวกที่มี Namiki เซ็นตอนที่งานทับมาไง
อ๋ออ๋อที่งานทัพมาจำได้แล้วครับ
ใช่ แล้วใครซื้อไปก็ส่งหางบัตรเนี่ยลงมาที่บริษัท
ครับ
แล้วเราก็มีจับฉลากเพื่อได้ 5 คน
โอ้ สุ่มคัดขึ้นมา5ท่าน
ใช่ 5 คน ดังนั้น 5 คนก็วันนี้ฮะเป็นผู้โชคดีที่ได้มาเรียนรู้เทคนิคต่างๆกับ Namiki
โอ้โห โอ้แล้ว ได้มีโอกาสประกบแบบตัวต่อตัว
ใช่ครับ
ชี้แนะในจุดที่คิดว่าอยากเสริมให้
เกิดขึ้นได้ยากมาก ผมบอกว่าเกิดขึ้นได้ยากมากครับ
ครับ
วันนี้ Namiki มา
อืม
ด้วยใจให้กับนักตกปลาไทยโดยแท้จริง
ครับ นักตกปลาไทยกับโปรระดับโลก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ประกบกันแบบตัวต่อตัวด้วยเนี่ย master class
ตัวต่อตัว ใช่ใช่ใช่
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เขาก็จะมายืนประกบดูว่าดูที่ว่าใครตกยังไงยังไงแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปประกบตัวต่อตัวแนะนำว่าเอ้ยคุณควร
อืม ครับ
เพิ่มอะไรคุณควรแก้ไขอะไรตรงไหน
อืม
เพื่อจะได้มีอย่างที่เขามี
นี่แล้วกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ครับ
ยังจะมีอีกไหมพี่แจ็ค
มีต่อไปเรื่อยๆครับ
มีต่อไปเรื่อยๆ
นี่ไปเรื่อยๆนะฮะก็จะแจ้งข่าวสารผ่านสื่อไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยอดเยี่ยมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับอย่าได้พลาด
ครับ ครับ
ข่าวสารจากทาง rapala
ใช่ครับ
ซึ่งจะมีข่าวสารอย่างนี้เนี่ยแล้วถ้าพลาดไปโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆใน1ปี
ใช่ครับ สรุปว่าปีละครั้ง
ปีละครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ
ครับ ฮะฮะ ครับ
คอยติดตามข่าวสารอันนี้ไปดูได้จากหน้า Facebook
ใช่ครับ
และ
ไลฟ์มาที่แฟนเพจของ rapala Facebook นะฮะเราจะได้ดูข่าวสารตลอดเวลานะฮะ
ครับ นี้อย่าได้พลาดการติดตามแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศ Master Class ที่จัดโดย Daiwa by Rapala เป็นอย่างไรครับ
ครับผมติดตามเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งก็ให้พวกเราไปตกปลากันอย่างอิสระแล้วก็จะคอยสอดส่องดูหลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าไปประกบสอน กันแบบ เป็นคนๆเลย
ตัวต่อตัว
ทีนี้ ตัวต่อตัว หลังจากที่โปรนามิกิได้สังเกตการวิธีการตกปลาของ Master Class ทั้ง 5 ท่านแล้ว ต่อไปก็เป็นช่วงสาธิตเทคนิคเฉพาะตัวของโปรนามิกิให้กับ Master Class ทั้ง 5 ท่านได้ชมกันครับ
で、あと、キャスト投げるときは基本 one finger で持って、で、アクションつけるときはパーミングに持ち替える。
ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่การเคลื่อนที่ก็คือระหว่างเหวี่ยง นะครับการใช้มือระหว่างเหวี่ยง ตอนจับเหวี่ยงเนี่ยนิ้วเป็นตัวคุมบน spool เห็นนะครับเสร็จแล้วพอจะสร้าง action มือจะเลื่อนขึ้นมา palming อยู่บนรอก นึกถึงนะครับ มือจะอยู่บนรอกตอนที่สร้าง action แต่ว่าตอนที่จะเหวี่ยงนิ้วโป้งที่แตะ spool อยู่ด้านล่าง
それは後でやりますが、まだキャストに置いて、あとはしっかりとオーバーでもいいので、全身を使って投げるといいです。
ซึ่ง สิ่งต่อไปที่อยากจะพูดถึงเรื่องของการเหวี่ยงก็คือการถ่ายน้ำหนักลงขา นะครับ
基本、竿を持ってる側の足により体重をかけます。
ก็มือไหนถือคันเบ็ดถ่ายน้ำหนักลงขานั้น
そういう、軸足を体重かける足をより意識して投げると小さなフォームでより遠くまで。
นะพอถ่ายน้ำหนักลงขานั้นปุ๊บการเหวี่ยงมันก็จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นระยะเพิ่มขึ้น
なんで基本バックハンドでこっちに振るときはこっちの足に体重かけて。
พอจะเหวี่ยงด้วยแบ็คแฮนด์ ด้านนี้ก็ถ่ายน้ำหนักลงขานี้แล้วก็แบ็คแฮนด์ออกไป
なんで皆さんのキャストは全体的に全身も、あと特に rod を振ったりする手も力があんまり使ってない、決して全身力を入れて投げるわけじゃないんですが、要所要所もっとしっかりね、ここであれば小指と、薬指でしっかり竿を握るとか、あとグリップエンドでしっかり持つ、あと体重をしっかりどっちかに、それによって全然キャストはシャープになる。
ซึ่ง พอเท่าที่เห็นจากที่ผ่านๆมาเนี่ยบางทีเรายังไม่ได้ใช้ ร่างกายทั้งตัวในการเหวี่ยงเบ็ดใช้แขนเหวี่ยงกันด้วยกำลัง ซึ่งถ้าหลังจากตรงนี้เนี่ยพอคุณได้เรียนรู้หลักการของมิสเตอร์นามิกิไปแล้วเนี่ย คุณจะรู้จากการจับ นะครับการ setting มือนะครับที่อยู่แล้วก็การถ่ายน้ำหนักจะลงขาด้านไหนด้านไหนเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณเหวี่ยงได้เฉียบคม นะครับเพราะอย่างที่บอกตอนแรกการเหวี่ยงต้องเฉียบคมนะครับ
で、あとは大物だった時にクラッチを切りながら糸を出せる。
そういうのもここがしっかりしてるから、指ドラグってわかりますよね。クラッチで指切って、スプールをこう押さえながらの。
ทีนี้เจอปลาใหญ่ทำยังไง เจอปลาใหญ่กด free spool นะครับ และเอานิ้วโป้งสู้
で、この時に相手が大物、特に強く引いてる時にクラッチ切ろうとしても切れない時が
うん。ほう。
強くかかっても。
はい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 。まあ、よくある。
で、その時はリールを前に回しながらだと切れる。
ทีนี้มันจะมีกรณีหนึ่งก็คือปลามันกดหนักจนกระทั่งกด free spool ไม่ไป นึกออกไหมฮะ ปลามันกดหนักอยู่ pinion มันจ่ายอยู่กด free spool ไม่ไป กอลอกเข้าไปนิดนึงแล้วกดเลยครับ ชิงจังหวะกอลอกนิดนึงแล้วกด free spool
当然クラッチを切るときは、
มาドラッグが
ドラグはもうがっちり締めといて、クラッチを切って糸を出すんだけど、すぐ切ったらバックラするんで、スプールエッジを強くスプール
はい。เราอย่าอยู่
切ることで指の加減。
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะฟังสูตรนี้แล้วเข้าใจผิด พอถึงเวลาสู้ปลากด free spool ปล่อยนิ้วเลย ไม่ได้นะครับ นิ้วโป้งกดอยู่บน spool แล้วกด free spool ด้วยนะ เพราะถ้าสู้ปลาอยู่แล้วกด free spool เลยนี่สูตร Namiki ปุ๊บฟู่ระเบิดเลยทีนี้ เอานิ้วโป้งกดด้วย แล้วกด free spool ด้วย ลองทำดูสามารถทำได้ใช่ไหมครับ เหมือนกดตีเหยื่อ นิ้วโป้งกดด้วย
あとは、特にスイッチングアクション
Twitching การสร้าง action ครับ
においても、ロッドのアクションも、妙にこう下すぎて、
บางคนเคาะต่ำอันนี้เป็นนักกระพงไทยจะเคาะต่ำ
上すぎる人もいた。
เคาะสูง
でもちょうどいいのは真ん中、これぐらいで自然に。多少ここを曲げて、まっすぐすぎない。こうじゃない。
คือนักตกปลาครับของบ้านเราชอบเหยียดแขนอ่ะ ทีนี้พอเหยียดแขนปุ๊บมันขาดความเป็นอิสระ งอให้มันสบายสบาย
なぜなら、竿の動きとリールを巻く手が両方ともスムースじゃないとダメだ。
ซึ่งการสร้างจังหวะแบบนี้เนี่ยทั้งมือที่หมุนรอกทั้งมือที่สร้าง action มันจะต้องทำงานควบคู่กัน
それには手が伸びきっててもうまく巻けない。
ซึ่งพอเราเหยียดไปสุดแขนเนี่ยกลายเป็นว่าอีกมือหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเหยียดตามเพื่อที่จะไป
高すぎてもうまく。
พอเอามาให้มันสะดวกคอมันก็ไม่สะดวกสร้าง action อีก
ちょうどこれぐらいで。
แต่ถ้าเกิดว่าทำในจังหวะที่สบาย
で、基本グリップエンドを、下にしてトゥイッチこうやってる人もいたと。
ทีนี้เจอบางคนก็เอา grip end เนี่ยแย่ออกมานอกแขน
やりにくいし、どっちかといえば上だと。
คือถ้าเอามานอกแขนเนี่ยก็คือแบบที่เราคว่ำมือเคาะกันอ่ะ มันจะควบคุมเหยื่อได้ค่อนข้างมีขีดจำกัดแต่ถ้าเอามาไว้ข้างบนดีกว่า
こういう大物の釣り場においては、基本肘にこう当てとくのがいいだろう、終わったら。
ซึ่ง ปลาใหญ่ๆอย่างบ้านเราเนี่ยเขามองแล้วมันไม่เหมือนปลาแบสไม่เหมือนอะไรพวกนี้ เอาด้ามเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับแขน เวลาถือที่จะเคาะเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้สร้างกำลังได้ทันที
なぜなら急に大物がかかった時にすぐ肘近くにグリップエンドがあることで合わせも強く。
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับที่เอามันมาใกล้ๆกับท้องแขนเนี่ย พอจังหวะที่ปลามันกัดแล้วเราจะต้องวัดเนี่ย มันจะได้เกิดกำลังจากการ ประสานกับท่อนแขนเราแล้ววัด
特に、自分は左手で竿を持つ時に、竿を左側でトゥイッチする時はこうやってガクンって持ってかれた時に、ここで当てることで持ってかれない。それがグリップエンドが下に逃げてると、トゥイッチしてる時に食った時ビヨンって魚に持ってかれて合わせが効かない。
ซึ่ง ที่เวลาเรายัด เอาด้ามไปไว้ใต้ท้องแขนเลยห่างออกไปอย่างเงี้ยนะครับพอปลามันกัดสมมุติว่ามันกัดทางด้านนี้มันจะดึงคันเบ็ดเราออกไปเราวัดไม่ได้ แต่ถ้าเราพักไว้กับท้องแขนเนี่ยมันจะตวัดได้คันเบ็ดมันจะมีกำลัง
なんでこうやっておくと、もし魚が食った時にグンってやったらここでロックがかかるから汗が効く。
เพราะฉะนั้น เมื่อท่อนแขนมีกำลังเสร็จแล้วเราปึ๊ก มันจะ ถ่ายกำลังจากคันเบ็ดไปสู่ปลายสายได้แบบเต็มที่นะครับ
ただどっちでも竿を振れるんであれば、普通は竿を持ってない左手じゃない右側でスイッチする方が楽だろう。
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไงก็ถ้าจะให้สบายสำหรับการทวิตหรือว่าเคาะเนี่ยทวิต ด้านขวาด้านที่มือหมุน บางคนหมุนซ้ายก็ทวิตซ้ายแต่หมุนขวาก็
その時のフッキングはリールのハンドルを持ってる手を引っ張ることで合わせる。
แล้วก็พลาดอย่างหนึ่งคือจุดที่เห็นที่ทวิตด้านขวาคือเอามือดึงแขนรอกวัดปลา
それにはこうなってたらすぐできにくいし、ちょうどこれぐらいでアクションしてると合わせもすぐ。
ซึ่ง ไม่ใช่เอามือที่ดึงแขนรอกวัดนะครับเอามือที่ดึงแขนรอกนั้นดึงพาทิศทางไปแต่ว่าที่สำคัญ ท้องแขนกับคันเบ็ดต้องแตะกัน
แล้วเมื่อการสาธิตผ่านพ้นไป ต่อไปก็เป็นช่วงการประกบกันแบบตัวต่อตัวที่ Master Class ทั้ง 5 ท่านนั้นรอคอยอยู่ครับ
あと何か聞いてみたいキャストフォームありますかと。
มีอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
キャストフォーム。
ผมเห็นตีแบบ
うん。
หมุนน่ะ
อ๋อ circle 作ってやりたいんですよ。
何？
さっきのほら、並木さんがサークル作って投げるんでしょ。
うんうん。はいはい。
あれやってみ
ああ。
やってって。
え、それどう、
まあまあまあ、まだ
うん。
できないんですけど。
うんうん。やってみな。
ป่าใช่ไหม
一回やってみな。
ลองทำ
自分が思うイメージでやってみな。
ดูสิจะได้ดู ลองทำแบบที่เห็นเมื่อกี้ดูสิ
うん。
ลองสร้างการเหวี่ยงออกมาหนึ่งรอบแล้วก็สะบัดออกมา
おー、いいね、いいね。うん。いや、うん、いいね、good. Very good, master. おー、いやいやいや。
อืมใช่
見事に釣られたと。
อืม
Good job だ。
ที่เมื่อกี้ดูตอนตกได้ยอดเยี่ยม ตอนที่สู้ เหลือระยะที่เหมาะสมปั๊บ เก็บเข้ามาปั๊บพอถึงระยะที่
ずっと。
คุกเข่าบางทีก็สู้ปลาจนกระทั่งปลายมันสั้นเลยเพราะว่ามันจะต้องปลามันยังแรงดีต้องสู้จนสั้นเลย
最後糸を長く出すときはスラッシュを切って指を押さえながらずっと糸を出して。
ทีนี้ นึกออกไหมพอตอนจะจบเกมปุ๊บฟรี spool เสร็จแล้วเอานิ้วโป้งกดสร้างระยะ
もう一回バックハンド。
ลองแบ็คแฮนด์อีกทีครับเมื่อกี้แบ็คแฮนด์สวยดีครับ
ああ、なるほど。OK。オーバー。こうじゃない。
ลองอย่างนี้นะครับลองปรับอย่างนี้นะครับ
こうじゃない。
ไม่ใช่อย่างที่ตั้งอย่างนี้แล้วก็เหวี่ยงกลับอย่างนี้
もう最初から移動下に。
เขาบอกตอนเริ่มเลยครับตอนสตาร์ทนี่
Yeah, much better.
ดีกว่าไหมครับ
Yeah, もう全然弾道の勢いが違う。
มันก็จะไกลขึ้นまあ今日のマスタークラスについては、まあどういう
はい。うん。
印象なんですかね。
うん。そうですね。まあ、非常にいい機会でしたね。
うん。
うん。やっぱり釣り場で、
うん。
うん。で、皆さんの
へ。
ね、キャスティングから、
うん。
アクションから、
はい。
フッキングから、
うん。
ファイティング、ランディング、
おう。おう。
ね、すべてを見ることによって、やっぱりどういうレクチャーが必要かっていうのも
へえ。
よく分かったし、
うん。
うん。あとは皆さん個々の
え。
5人の、
うん。
うん、まあ実際6人の
はい。
ね、 <laughs> アングラーのね、方に適切なアドバイスができたと思うので、
え。うん。
最高な機会でしたね。うん。
ほう、そうですね。
まあ、アングラーのね、レベルっていうんですかね。
ええ。
うん。やっぱりさすがにこう、マスタークラスにね、来ただけあって、
ほう。
ベイトリールの
ええ。
ね、扱いであるとか、
うん。
ね、ロッドワークとかキャスティングっていうのは、基本的に上手い人が、
ええ。ふふ。
まあみんな上手かったんですけど、基本できてて、
うん。ええ。
魚は十分キャッチできる。
はい。
ただし、やっぱり、もっとうん、たくさん釣れたりとか、
ええ。
うん、もしくはもっと楽しい、楽しいっていうのかな、ゲーム性のある
うん。うん。はい。
さまざまなルアーを状況に合わせて
ええ。うん。
使い分けたり、うん、あとは、こう、まあ、今回はたまたま釣り堀でしたけど、
そうですね。
もっとネイチャーの釣り場に行くといろんなタイプの状況があ
うん。うん。はい。
る。もっと vegetation があったり、
ええ。
時に木があったり、
うん。
橋桁があったり、overhang があったり、
はは。ええ。
もっともっと casting technique とか、
ほう。
ね、あとは landing technique が問われる。
うん。
うん。そこに行くと、さらに、僕が今回
ええ。
レクチャーしたようなことがもっと生きてくると思うので、
ほほほ。はい。
はい、よかったと思います。
まあ、やはり、まあ今日はとってもいい機会なんで、ま
うん。そうですね。
あ、いろいろと、まあ、ありがとうございます。
はい。ええ。
まあ、また今度、
はい。
まあ、いつかで、タイのマスタークラスに
はい。
もう一度
そうですね。
お願いしたいですね。
はい。
うん。
まず、このタイランドっていうのは、ルアーフィッシングに非常に環境のいい
うん。
国っていうか、
ほう。
うん、もうこうやって身近な釣り堀もあれば、あとは nature field で、
はい。ええ。
ね、さまざまな game fish がルアーに激しく
うん。
当たってくれる、
はい。
ね、フィールドがたくさんあるんで、
ええ。
うん、まさにこう、ルアーフィッシングをね、皆さん楽しんでいくには最高の地域だと思うので、はい、今回タイのね、angler とフィールドで、ね、一緒に、交流を持てたことが、うん、まず何よりも嬉しかったです。
はい。ほう。
はい。
ありがとうございました。ตอนนี้กันนะครับก็อยู่กับ คุณนัทซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เข้า master class วันนี้
ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับดีใจครับที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาร่วมครั้งนี้นักตกปลาเมืองไทยนะครับ
อืม
ก็เห็นคุณนามิกิซังเนี่ยเป็นนักตกปลาในดวงใจกันทุกคน
ครับ
การได้มาสัมผัสได้ใกล้ชิด ได้รับการ แนะนำ1 ใน 100 1 ในล้านคนนะครับ ที่จะได้มาครับ
ใช่ใช่
ดีใจมากครับ
ถ้าเทียบกับนักตกปลาคนอื่นๆในโลกแล้วนี่มีไม่กี่คนที่จะได้ประกบตัวตัวอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็อีก2ผู้รับคัดเลือกนะครับมีพี่หงีนะครับกับท่านต้น
ครับ
ความประทับใจครั้งนี้เป็นยังไงเอาพี่หงีก่อน
หนึ่ง เป็นกันเองครับ
อืม
Namiki นี่เป็นกันเองมาก แล้วก็ทักษะ
ครับ
การตีเหยื่อการใช้เหยื่อเนี่ย
อืม
ไม่มีการกักเลยครับปล่อยหมด
อืม ให้เต็ม
ให้เต็มครับ ครับ
แล้วทางท่านต้นล่ะครับ
ก็ประทับใจในเรื่องความเป็นกันเองของ
ครับผม
คุณ Namiki เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าทุกอย่างเราถามอะไรไปเนี่ยตอบเต็มๆแล้วมันเป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริง
ครับ อืม
นะครับ แนะนำมาแค่เราทำตามเนี่ย มันเปลี่ยนเลยครับ จากที่เคยตีไม่ได้ก็ได้ เทคนิคอะไรหลาย
ชัดเจนเห็นผลเลย
ๆอย่างเห็นผลเลยได้ทันที
อีก2ผู้ได้รับคัดเลือกมาก็คือพี่ศักดิ์
ครับผม
ซึ่งมาจากจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
เลยแล้วก็อยู่กับพี่ยักษ์จากทีม
ครับ เห็นฟูครับ
เอ็นฟู
ครับ
นะครับ รวมแล้วความรู้สึกที่ได้รับ ในการมา master class เนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างเอาพี่ยักษ์ก่อน
ก็ อะไรที่เรา เคยเข้าใจผิดก็เข้าใจ
ได้รับการแก้ไขการเข้าใจแล้วบรรยากาศล่ะบรรยากาศ
ใช่ครับ ก็ใกล้ชิดนามิกิดีครับ
ใกล้ชิดนามิกิดีไม่ได้ง่ายๆนะ
ครับ ใช่ครับไม่ห่วงตัวด้วยครับ
ไม่หวงตัวด้วยไปจับอะไรเขา
ใช่ จับฮะ
<laughs> อ้าวแล้วทางพี่ศักดิ์
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกทางบรรยากาศรวมๆ
โอ้ทั้งบรรยากาศนี่อบอุ่นมากเลยครับแล้วก็ได้มาสัมผัสแบบ งานอย่างนี้ด้วยครับ ครั้งแรกเลย <laughs> ใช่ครับผม
ครั้งแรกเลยใช่ไหม นี่เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดนักตกปลาระดับโลก
ครับผม
เป็นยังไงถ้าเกิดมีอย่างนี้อีก
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
จะดีมากเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ย
ครับ
คนที่ไม่ได้มาเนี่ยเราจะทำไงกับเขาดี
ก็รอบหน้าก็ประชาสัมพันธ์ว่าลองมาดูครับแล้วก็ได้เทคนิคดีๆแล้วก็ มีของแจกด้วยครับจาก rapala
แม่แล้วอย่าพลาดเลยใช่ไหม
ห้ามพลาดครับตรงนี้
มีข่าวสารจาก rapala นี่ติดตามให้ดีนะครับจะได้มามีโอกาส
ครับ
ครับ
เป็นผู้โชคดีนะครับได้รับคัดเลือกมาร่วมงานดีๆอย่างนี้นะครับอย่าได้พลาดครับ โปรนามิกิฝากบอกมาไว้ว่าใช้รอกสตีทรุ่นนี้ หน่วงแม่เหล็กไม่ต้องตั้งไว้เยอะนะครับ นะฮะ ใช้ให้น้อยที่สุดเพราะมันจะทำให้รอกเนี้ยปล่อยลื่นที่สุดและคุมฟู่ได้ดีที่สุดจำไว้นะครับ Steez Namiki Model ครับ